สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นำเสนอเจ้าคันนี้เลย Toyota Vigo Prerunner 3.0 ปี 2007 นะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ คันนี้มีการเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับ เก็บสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับ รถไม่พลิกคว่ำน้ำไม่ท่วมนะครับ แน่นอน 100%นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมเครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับ คลัตช์นิ่มนะครับ คันนี้เลยเป็น Toyota Vigo Prerunner สีดำนะครับ เครื่อง 3.0 นะครับ คันนี้ลดราคาพิเศษนะครับ ขายยอมขายขาดทุนกันไปเลยนะครับ เป็น Toyota Vigo Prerunner 3.0 นะครับ ปี 2007 คันนี้ราคาอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ มาเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ คันนี้สวยๆ การันตีได้ 100%นะครับ ขายขาดทุนกันไปเลยนะครับ 275,000 บาท ลูกค้าสนใจโทรหาได้นะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ ลดราคา 200,000 กว่าบาทสภาพนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ลูกค้าสนใจก็หยิบโทรศัพท์นะครับ add ID Line มาเลยที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ หรือว่าจะโทรสอบถามนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ คันนี้สวยการันตีได้ 100%นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาดูแบบรายละเอียดต่างๆนะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ จะเป็นเงินสดเงินผ่อนได้หมดนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 25,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ 250,000 บาท ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับ ลูกค้าสนใจโทรหาได้เลยนะครับ เริ่มจากกันชนหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยขีดขูดแน่นอนนะครับ กันชนหน้านะครับ อันนี้สวยๆนะครับ หมายเลขป้ายทะเบียนมหาสารคามนะครับ ไฟตาเดิมแท้โรงงานแน่นอน 100% นะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานแท้แน่นอน มีการเก็บสีมาบ้างก็จริงนะครับ แต่ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ กระจังหน้าโครเนียมนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์เป็นเครื่อง 3.0 นะครับ คันนี้ นะครับ ฝากระโปรงไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับ ด้านข้างนะครับ ความเงางามนะครับลองฟังเสียงบางๆ เนี่ยบางๆเดิมๆนะครับ กระจกโตโยต้าเดิมแท้นะครับ เสาครับเดิมแท้แน่นอนนะครับโตโยต้าเดิมเลยโรงงานนะครับ แผ่นฟิล์มทุกอย่างนะครับ หลังคาไม่มีชำรุดนะครับ ตัวนี้นะครับ กระจกโครเนียมนะครับ ด้านข้างนะครับ โลโก้ไฮลักซ์นะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ประตูด้านข้างสวยๆ มือจับโครเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโตโยต้าเดิมโตโยต้าเดิมแท้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ด้านในนะครับ จะเป็นเบาะเนื้อครีมด้านหนังนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคายอมขายขาดทุนกันเลยนะครับ คันนี้ 275,000 บาทจอ Android นะครับ ทุกอย่างครบเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังเลยนะครับ ตัวนี้เบาะหนังมีผ้าคลุมชุดให้แถมไปด้วยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม วางเป็นระเบียบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังคาสวยเลยนะครับกิฟเลยนะครับ คันนี้ 275,000 บาท รีบๆกันโทรเข้ามาเลยนะครับ ที่ 098-598-4026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยเล่มพร้อมโอนนะครับ สนใจโทรหาได้เลย 098-598-4026 นะครับ คอนโซลไม่มีชำรุดนะครับ ฟิล์มสวยๆนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมนะครับ นี่เดิมแท้แน่นอนนะครับ ด้านข้างนะครับ ดูพื้นนะครับ คราวนี้ผมให้ดูพื้น นี่นะครับ ไม่จมน้ำน้ำไม่ท่วมแน่นอน 100%นะครับคันนี้เห็นไหมครับสวยๆเลยนี่นะครับ แล้วก็ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็เราจะให้ดูนะครับ ภายในนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะด้านข้างบางๆเดิมๆนะครับนี่ ทำสีมาก็จริงแต่สวยนะครับล้อแม็กมาพร้อมกับขอบ 17 นะครับ คันนี้เป็นยาง เบอร์นะครับ เบอร์ 2655 65 R17 นะครับ คัดซีพ่นกันสนิม seal coat ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรต้องทำเลย สติกเกอร์มีพร้อมนะครับ กระจกด้านท้ายโตโยต้าเดิมนะครับแม็กไลเนอร์มีพร้อมนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้คือลูกค้าเอาไปนะครับ เรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ตัวด้านไฟท้ายตัวนี้นะครับ ก็โอเคสวยนะครับกันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายสวยเลยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ โอเค พร้อมใช้งานนะครับ ท้ายนะครับ สีฝาท้ายก็ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ ไม่มีชนท้ายแน่นอนนะครับ ทุกอย่างนะครับน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเคเลยนะ ตัวนี้สวยนะครับ ถือว่ารถทำสีมาก็จริง แต่สภาพพร้อมใช้งาน เสียงเครื่องดังนิ่มมากนะครับ เครื่องดังนิ่ม แล้วก็คลัตช์แน่นนะครับ อย่างที่นิพนธ์ออโต้คาร์รีวิวให้ลูกค้านะครับ ทุกท่านนะครับ ถ้ารถไม่ตรงตามปกนะครับ ลูกค้า ปฏิเสธได้เลยนะครับ หลาย ๆ ท่านเข้ามานะครับ อย่างรถตู้นะครับ เข้ามาก็ไม่ผิดหวังนะครับ มาเดินทางมาจากจังหวัดเชียงคาน มาดูรถถูกตรงตามปกที่ผมรีวิวทุกอย่างนะครับ รถไม่ตรงตามรีวิวนะครับ เราก็พูดง่ายๆผมนิพนธ์ออโต้คาร์ไม่โกหกลูกค้าแน่นอน 100%ทำให้ลูกค้าทุกอย่างกันทรงกันสาดท้ายอะไรกันชนท้ายเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเรียบร้อย คันนี้ล้างอัดฉีดพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับโตโยต้าเดิมแท้แน่นอนนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ดูนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 250,000 กิโลนะครับ เป็นไฟนะครับดูนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ จอ Android นะครับ เป็นจอ Android ด้วยนะครับคันนี้นี่นะครับ หลายคนนะครับที่ผมตอนนี้เสื้อที่จะแถมให้ลูกค้าหมดแล้ว อย่างของน้องชายอยู่ที่ นครพนมนะครับอำเภอพลพิสัยนะครับ ผมยังไม่ได้ส่งให้น้องเขาเลยนะครับเขาก็ส่งทางไลน์มาอยู่นะครับ ก็ขออภัยด้วย เพราะว่าเบอร์เล็กยังไม่มีมานะครับ ยังไงก็เดี๋ยวทยอยส่งให้นะครับ อันไหนตอนนี้มีแต่เบอร์ไซส์ใหญ่ๆ อย่างนิพนธ์ออโต้คาร์นี่แหละ XXXL นะครับ คือกินเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลยอ้วนขึ้นไปนิดนึงนะครับ ไม่นิดนึงแล้วนิพนธ์เอ้ย จะเข้า100กิโลแล้ว90แล้วครับ90แล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ ตัวนี้ด้านข้างนะครับ เดิมๆแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านข้างต่างๆนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ เดิมแท้แน่นอน ไม่มีร่องรอยขีดข่วนไม่มีอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ถือว่าโอเค พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็นะครับ ตัวนี้นะครับดูด้านข้างนะครับสวยๆให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย แล้วก็ด้านข้างนะครับ ลูกค้านะครับสนใจโทรหาได้เลยนะครับ 098-598-4026 นะครับ รถสวยๆคันนี้เป็น Toyota Vigo p r e n e r ในราคา 275,000 บาท หาไหนไม่ได้แล้วนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ก็ได้ จัดส่งทั่วไทยก็ได้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ดังนิ่มๆกันเลยเห็นไหมครับ อันนี้โอเคเลยนะครับ นิ่มๆให้ลูกค้าได้ฟังเสียงกันเลย นะครับขอโทษนะครับ มานะครับคราวนี้ ดูนะครับดูนะครับ ห้องเครื่องโอเคเลยนะ เครื่องไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ เห็นไหม เครื่องแห้งๆเลยเดิมๆแห้งๆนะครับ อันนี้ครับตอนนี้นะครับเอามาเดี๋ยวเราไล่น้ำยาหล่อเย็นไล่ระบบน้ำให้ครับ ตอนนี้ไล่ระบบน้ำเลยนะครับ แล้วก็เบรก ABS น้ำมันเบรกใสนะครับน้ำมันเบรกโอเคใสปิ้งเลยนะครับโอเค นะครับ น้ำมัน power โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนไล่ระบบให้นะครับ อันนี้ก็แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ปี07แท้น็อตแก้มไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ทุกอย่างนะครับซุ้มตะเข็บภายในเดิมนะครับ เครื่องไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอน 100%นะครับคันนี้ นี่นะครับ เครื่องสวยๆนิ่มๆนะครับ ดูฟังเสียงนะครับ มีไอมีดันไหม ไม่มีแน่นอนนะครับ นะครับ แผ่นฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะครับ คันนี้ 275,000 บาทนะครับ มาเลยนะครับลดราคาขายขาดทุนแล้วนะครับลดไม่ได้อีกแล้วนะครับลดให้เลยนะครับ ฟังเสียงครับ ฟัง นะครับ แอร์เย็นนะครับ เป็นระบบ safety lock นะครับ กระจกขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลงได้นะครับ ปกตินะครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัย power นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับแอร์นะครับ จอ Android เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับสำหรับคันนี้ นะครับสำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Vigo นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีฝาปิดนะครับ ตัวนี้ฝาปิดหายนะ ไม่รู้ไปไหนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนแป๊บนึง นะครับ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ Toyota Vigo p i r n e r คันนี้นะครับ โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ คันนี้การันตีหน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน ช่วงล่างดีเครื่องแห้งดีมากนะครับ ในราคา 275,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้นะครับ จัดส่งไฟทั่วไทยได้ไหมจัดส่งได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สามารถมาดูรถได้ ถ้าไม่ตรงตามปกรีวิว ลูกค้าปฏิเสธรับรถได้ในวันที่ผมไปส่งมอบนะครับ ตามกรณีการเงื่อนไขของเรานะครับ ลูกค้านะครับ อยากเข้ามาดูรถเองมาที่ที่ไหนนะครับ ร้านเราอยู่ที่มหาสารคามนะครับ ชื่อร้านเต็มๆว่าตามป้ายเลยหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ YouTube ก็มี 2 ช่องนะครับ มีนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์จะเป็นช่องทางหลักนะครับ ในการติดตามของเรานะครับ ลูกค้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สนใจคันนี้ในราคา 275,000 บาท โทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 รถสวยๆ คันนี้นะครับ เป็นตัวสูงนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยบอกได้เลย ยกนิ้วให้ได้เลยนะครับสำหรับรถเก๋งนะครับ หลายๆ ท่านที่เข้ามานะครับบอกว่ารถเก๋งมีไหมนะครับ มีนะครับ มีเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาดูคันนี้ก่อน แล้วก็จะพาเข้าไปดูนะครับ คันไหนนะครับ บ้างนะครับ ตอนนี้นะครับคันนี้ยังว่างยังโสด 275,000 บาท ขายขาดทุนกันไปเลยนะครับ คันนี้ในรถ Toyota Vigo p r e n e r 3.0 ปี 2007 คันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ส่วนคันสีขาวเป็นไงนะครับเนี่ยลูกค้าผมไม่ได้รีวิวเลยนะ ช่วงลงช่วงล่างพ่นให้ลูกค้าเรียบร้อยดำสวยเลย ลูกค้านะครับก็จะไปส่งที่ อำเภอน้ำพองพรุ่งนี้นะครับ ไฟตรงไฟท้ายเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็รอคิวนะครับ ก็เป็น Toyota Vigo นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็รอรีวิวอีกนะครับ อีกคันนี้นะครับ ส่วนรถเก๋งนะครับ รถเก๋งก็อยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ รถเก๋งจะอยู่ฝั่งทางด้านนู้น ลูกค้าหลายคนบอกว่ามีรถเก๋งไหมมีนะครับ มีแต่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ยังไม่ได้รีวิวลง เดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวลงนะครับ ส่วนคันนี้เป็นรถลูกค้าที่ซื้อจากเราไปนะครับ เป็นระยะเวลา 1 ปีไปแล้วปีกว่านะครับ ลูกค้าบอกว่ารถมีปัญหาวิ่งไม่ออกนิดๆหน่อยๆลูกค้าให้เรามาแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเราดูแลนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้ๆเองนะครับตอนนี้ลูกค้าก็ เวลาจะเอามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆ เขาก็แวะมาที่นี่แล้วให้เราบริการให้นะครับ เราก็ยินดีนะครับ ยินดีเหมือนกับศูนย์บริการให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็หลังจากที่หมดอันนี้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับคันนี้ลูกค้าก็ซื้อเงินสดไป ตอนนี้ก็เอาเข้ามาเปลี่ยนถ่ายอะไรต่างๆ เก็บงานอะไรให้นะครับ ดูแลให้ลูกค้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าจะเดินทางมากลับเอารถกลับบ้านแล้วนะครับ ส่วนคันนี้นะครับรอรีวิวนะครับ Toyota Vios นะครับ สีแดงแจ่มเลยนะครับ Mercedes-Benz ก็มีนะครับ Yaris นะครับ Yaris 1.5 ก็มีนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ Honda Civic นะครับรอติดตามได้นะครับสนใจคันไหนก็ลองโทรเข้ามานะครับแต่วันนี้นะครับขอดูเฉลยคันนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยนะครับอยากได้รถมือสองให้กดติดตามได้เลยนะครับคันนี้นะครับราคาไม่แรงนะครับราคาไม่แรงนะครับสนใจก็โทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-5984026 นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับเป็น Toyota Vigo p i r a n e r 3.0 นะครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้นะครับจัดได้พร้อมบริการส่งทั่วไทยนะครับจัดไฟแนนซ์ ได้ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ อยากได้รถมือสองให้กดติดตามนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติมโทรหาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปส่งให้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ